สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพบกับ มีดหมอเทพศาสตรารุ่นฉลองหอระฆังปี หกสาม ชุดกรรมการเล็ก ห้าสิบเก้า ชุด บวก สอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ มีดหมอเทพศาสตราใบขนาด สิบห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ ยี่สิบ กว่านิ้วเลยนะครับนะ นี่เลยถือว่าเป็นขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณได้สวยงามเข้มขลังเลย นะครับ ถือว่านี่คือขนาดใหญ่สุด แล้วนะครับสำหรับของรุ่นนี้ นะครับ ใบของมีดเนี่ยนะครับเป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับตอกอักขระเรียกยันได้สวยงามเข้มขลังมากๆเลย นะครับนะให้ดูนะครับ ตอกหมายเลข เก้าเก้าเก้า นะครับซึ่งชุดกรรมการเล็กเนี่ยจะสร้างทั้งหมด ห้าสิบเก้า ชุด แล้วก็บวก สอง ชุดก็คือชุดที่ตอกหมายเลข เก้าเก้าเก้า เนี่ยนะครับนะก็เป็นของผู้สร้าง แล้วก็ ผู้ที่ออกแบบหอระฆังนั่นเอง นะครับนะที่ได้ครอบครองดังนั้นเนี่ยชุดหมายเลข เก้าเก้าเก้า แบบนี้เนี่ยจะมี ทั้งหมดแค่ สอง ชุดเท่านั้นนะครับนะซึ่งหมายเลข เก้าเก้า เนี่ยจะมี ตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสาม นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้วแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แต่ละเล่มเนี่ยมีลวดลายอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่คือขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ สิบสาม นิ้วเล่มนี้ก็ตอกหมายเลข เก้าเก้าเก้า นะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสอง ชุดสองเล่มนั่นเองนะครับนะดังนั้นเนี่ยแบบนี้ที่ตอก เก้าเก้าเก้า เนี่ยก็มี สิบห้า นิ้ว สอง เล่ม สิบสาม นิ้ววันนี้ สอง เล่มนะครับ นะแล้วก็ ทุกขนาดรวมกันนะครับจัดให้เป็นชุดนะครับตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสาม นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้วเนี่ยที่ตอกหมายเลขตองเก้านะครับหรือเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับก็จะมีแค่สองชุดเท่านั้นเลยนะครับใหญ่มากครับใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นขนาดที่กำลัง สวยงามนะครับลายตอกนี่แม่นะครับนะอลังการมากๆเลยนะครับ มีดหมอเทพศาสตราขนาด เก้า นิ้วยาวรวมประมาณ สิบหก นิ้วนะครับนี่ก็คือหนึ่งในชุดกรรมการเล็กนะครับหมายเลขตองเก้านะครับนะ ตอกอักขระเลขยันได้สวยงามเข้มขลังมากๆเลย นะครับ นี่เลยนะครับเก้านิ้วนะครับ นะ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองนะครับนะหนึ่งในสองชุดเท่านั้นนะครับหมายเลขตองเก้านะครับ สวยงามนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนั่นเองนะครับ เจ็ดนิ้วก็ นะครับมีความสวยงามมากๆเช่นกันนะครับ นี่เลยนะ ต่อกลายได้สวยงาม นะครับขนาด เจ็ดนิ้วนะครับ นะหมายเลขตองเก้านั่นเองนะครับ สวยงามเลย ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นขนาดห้านิ้วนั่นเองนะครับนะก็จะ ต่อกลายได้สวยงามเข้มขลังเช่นกันนะครับ หมายเลขตองเก้านะครับชุดกรรมการเล็ก นะครับ นะ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับยาวรวมประมาณห้านิ้ว นะครับก็มีความสวยงามเข้มขลังเช่นกันนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็เป็นขนาดเล็กสุดนะครับนะขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณสามนิ้วนะครับ นะก็ตอกอักขระเลขยันต์ซึ่ง หนึ่งจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับที่จะตอกลายคล้ายๆกับ ตัวปกติทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าตอกโค้ดแล้วก็หมายเลขเนี่ยสลับด้านกันเท่านั้นเอง นะครับนะที่เหลือนี่นะ สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว นะครับ ตอกแตกต่างจากตัวธรรมดาหมดเลย นะครับส่วน สิบสาม กับ สิบห้า นิ้วเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับมีความสวยงามอลังการ นะครับ ใบมีดทั้งหมดเนี่ยเป็นเหล็กอาถรรพ์ทั้งนั้นเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยจะมีความสวยงามแล้วก็เข้มขลังนะครับปลุกเสกมากกว่าสิบวาระนะครับสิบสามนิ้วกับสิบห้านิ้วเนี่ยจะมีลายตอกที่อลังการสวยงามนะครับส่วนเก้านิ้วเจ็ดนิ้วห้านิ้วแล้วก็ สองจุดห้า นิ้วเนี่ย ลายตอกจะแตกต่าง กับ ตัวธรรมดาทั่วไปนะก็จะมีแค่ หนึ่งจุดห้า นิ้วเท่านั้นที่มีลายตอกเป็นเสมาเต็มใบคล้ายๆกับตัวธรรมดาแต่ว่าตอกโค้ดแล้วก็หมายเลขเนี่ยนะครับสลับด้านกันดังนั้นเนี่ยทำให้แยกได้นะครับนี่คือชุดกรรมการเล็กห้าสิบเก้าชุดบวกสอง นะครับก็คือชุดกรรมการเล็กเนี่ยนะครับก็ จะสามารถที่จะ เก็บให้ครบหมายเลขเดียวกันเนี่ยได้ห้าสิบเก้าชุดเท่านั้นนะครับตามสิบห้านิ้วเพราะว่าสิบห้านิ้วก็สร้างแค่ ห้าสิบเก้าชุดนะครับส่วนบวกสองก็คือ ทั้งชุดนะครับจะตอกหมายเลขเก้าเก้าเก้าตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสาม นิ้วแล้วก็สิบห้า นิ้วเนี่ยนะครับจะจัด สร้างแค่เพียงสองชุดนะครับสำหรับ ผู้สร้างแล้วก็ผู้ที่ออกแบบหอระฆังนั่นเองนะครับแล้วชุดนี้ก็ได้เปลี่ยนมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองด้วยแล้วกันนะครับนี่คือหนึ่งในสองชุดเท่านั้นนะครับถือว่ามีความงดงามอลังการนะครับนะหมายเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับนะใบเป็นเหล็กอาถรรพ์ด้วยนะครับนี่คือสุดยอด ของชุดแล้วนะครับนี่เป็นชุดที่น่าสะสมที่สุดเลยนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับเนี่ยใครที่สนใจนะครับอยากจะได้รุ่นฉลองหอระฆังปีสาม นะครับมีดที่ว่ากันว่าปลุกเสกได้เข้มขลังมากๆประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับใบเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับราคากับสเปคของมีดเนี่ยนะครับนะถือว่าคนละเรื่องเลยนะครับนะสเปคของมีดแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะได้รับความนิยมด้วยนะครับแต่ราคาเนี่ยยังไม่แรงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเก็บก่อนได้เปรียบนั่นเองนะครับนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะได้นะครับนะผมมีตัวธรรมดานะครับนะ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วเนี่ยนะครับแบ่งปันบูชานะครับดังนั้นใครที่สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ